รายการต่อไปนี้เป็นรายการจัญไร เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เกตุ๊ด หญิงชาย ปู่ย่าตายาย ลูกหลานหลินโหลนบรรพบุรุษทั้งเม็ดทั้งพวง <laughs> ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 80 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ กำนัน อบต. อปพร. อสม. กกน. แต่อย่าไปฟัง คสช. นะจ๊ะ
Okay. Yeah.
ก่อนอื่นกราบสวัสดีมิตรรักนักชมทั้งหลาย วันนี้พบกับผมสรทอง หนองในผู้รายงานข่าว วันนี้พบกับรายการ
ถอยหลังประเทศไทย
วันนี้เราจะได้สัมภาษณ์รักษาการนายกคนล่าสุดของประเทศ พบกับพลเอกประวก วงศ์ป๊อกเด้งครับ กราบสวัสดีครับท่านประวก วงศ์ป๊อกเด้ง ตอนนี้อยากสัมภาษณ์ว่าท่านรู้สึกอย่างไร กับการได้รับตำแหน่งรักษาการนายกคนล่าสุดครับ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนี้ท่านได้เป็นรักษาการแทนที่นายกคนใหม่ ท่านรู้หรือยังครับ
ไม่รู้ ก็ไปรู้ได้ไงเล่า ใช่ไหม ไม่รู้อะ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้อะไร ฮ่า ง่วงนอน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เลย แล้วตอนนี้ท่านรู้หรือเปล่าครับ ว่าพรรคการเมืองฝ่ายไหนกำลังจะมาแรงที่สุด ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วท่านกินข้าวหรือยังครับ ไม่รู้ ท่านอาบน้ำหรือยัง ไม่รู้ คืนนี้ท่านจะนอนที่ไหน ไม่รู้
ท่านครับ เมื่อคืนเมียท่านนอนอยู่กับผม ท่านรู้หรือยัง
เพิ่งรู้กับมึงบอกกูเนี่ย อ้อ ตดเหม็นมากเลยครับท่าน ท่านประวกครับ ตอนนี้มีประเด็นดราม่าที่เขาบอกว่าท่านไม่เหมาะสมกับการเป็นรักษาการแทนนายก เพราะว่าสุขภาพร่างกายท่านไม่แข็งแรง นี่เรื่องจริงหรือไม่ครับ พูดกันไปเรื่อย พูดกันไปเรื่อย ไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรเลย ผมร่างกายยังแข็งแรงนะ ผมบอกเลย ผมไม่เคยดื่มบุหรี่ ผมไม่เคยสูบเหล้า เพราะฉะนั้นร่างกายผม ปอดผมยังแข็งแรงทุกอย่าง สุขภาพร่างกายผมเนี่ยยังแข็งแรงมาก ตอนนี้ผมจะบอกให้รู้ว่าตอน <coughs> อ้อ
ท่านครับ ก่อนจะรักษาการแทนนายก ท่านรักษาเบาหวานกับความดันก่อนนะครับ
<laughs>